เรียกได้ว่าวันนี้นะครับบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยนะครับเกี่ยวกับการรับงานหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับวงหมอลำนะครับแล้ววันนี้บอสโจเองครับทุกคนก็ได้โพสต์คิวงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังโดนคอมเมนต์นะครับทุกคนมาดูถูกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยงานน้อยบอสโจเองก็เลยตัดสินใจครับทุกคนโพสต์คิวงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับให้เห็นกันแบบจะๆเลยว่าตอนนี้เจ้าภาพก็คือทยอยโทรมาจองคิวกันแบบรัวๆนะครับโอ้ทุกคนไม่ต้องพูดถึงเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามีงานแน่นทุกๆปีอยู่แล้วครับทุกคนและยิ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับเจ้าภาพก็ยังโทรมาแบบไม่ขาดสายนั่นเองครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนบอสโจยมนินทร์เองก็ได้โพสต์หลายข้อความมากๆในช่วงเย็นที่ผ่านมาประเด็นหลักๆเนี่ยน่าจะมีคนจองคิวเอาไว้ครับแต่อาจจะจองปากเปล่าหรือว่าอะไรยังไงไม่ได้เซ็นสัญญาครับทุกคนแล้วก็เข้ามาต่อว่าบอสโจยมนินทร์นะครับเอาจริงครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็แล้วแต่ไม่ได้เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาก็ต้องมีสัญญามีเงินมัดจำแล้วก็มีลายลักษณ์อักษรนั่นเองครับทุกคนซึ่งคนที่โทรมาหาบอสโจเนี่ยก็น่าจะไม่มีสัญญานะครับจนทำให้บอสโจได้ออกมาโพสต์ข้อความหลายข้อความด้วยกันครับอย่างเช่นข้อความนี้บอสโจได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าการรับงานบางงานเนี่ยผิดพลาดมีทุกปีหรือแทบทุกวงก็ว่าได้ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าจะน้อยนะครับเรื่องผิดพลาดคิวงานการรับงานเนี่ยบางเจ้าโทรมาเลื่อนบ้างบางเจ้าโทรมายกเลิกบ้างหรือบางงานเนี่ยก็มีการสลับคิวกันบ้างครับเจ้าภาพบางเจ้าก็คือโทรมา confirm แล้วพอถึงวันไม่มาทำสัญญาก็มีนี่ทุกคนคือคือบางเจ้าภาพก็อาจจะลืมนะจริงๆทุกคนแบบโทรมาจองคิวอ่าบอสโจนะครับจองคิววันนี้วันนี้หน่อยนะครับแต่เขานัดมาทำสัญญากลับไม่มาทำสัญญาแบบนี้ก็กลายเป็นโมฆะครับทุกคนเขาก็รับงานอื่นได้ถูกไหมครับเพราะว่าไม่มีลายลักษณ์อักษรในการรับงานนะครับบอสโจก็ยังได้เขียนต่ออีกครับทุกคนบอกว่าพอถึงวันเนี่ยไม่มาทำสัญญาไม่โอนมาบ้างนะครับจนทำให้เสียโอกาสในการรับงานเจ้าภาพอื่นบางเจ้าเนี่ยผมก็ลืมลงคิวไว้ด้วยเพราะว่าโทรมาตอนผมหลับๆตื่นๆอยู่แล้วก็ไม่ได้เซ็นสัญญาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นการเซ็นสัญญาเนาะต่างๆมันก็ต้องมีลายลักษณ์อักษรมีการมัดจำอะไรต่างๆนะครับบอสโจก็เลยทำแบบนี้ครับทุกคนให้ประสานไปที่ศูนย์ใหญ่นั่นก็คือองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนเจ้าภาพเนี่ยถ้าอยากจะจ้างเองนะทุกคนก็จะต้องโทรไปที่ศูนย์ใหญ่อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยเบอร์โทรเนี่ยศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า สาม สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับบางเจ้าจ้างไม่ได้วันนี้เผินก็เอาเป็นวันหน้านะครับหรือไม่ได้ในปีนี้ก็เอาเป็นปีหน้าหรือว่าเลื่อนวันนี้มาแสดงวันหน้าบางเจ้าคิวชนกันบ้างแต่ก็แก้ปัญหาจนจบนะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีมาตลอดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงการรับงานคือเบอร์นี้โดยตรงและถ้าจะให้เป๊ะที่สุดเจ้าภาพต้องตกลงกันแล้วก็รีบโอนทำสัญญาเลยครับเพราะเจ้าภาพโทรมาเช็คคิวทุกวันนะครับถ้าโอนทำสัญญาทางวงจะได้ลงคิวไว้ให้เลยติดต่อได้ที่เบอร์ที่มีของกระแสเนี่ยได้พูดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับทุกคนที่ศูนย์ใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะบอสโจก็ยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบอกว่า เราทำงานทุกวันบางครั้งอาจจะมีข้อผิดพลาด ส่วนไหนที่ผิดพลาดเนี่ยเราน้อมรับมาแก้ไขปรับปรุง เราเนี่ยก็จะทำให้ข้อผิดพลาดเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ แต่ส่วนไหนที่เราทำดีอยู่แล้ว เราก็พร้อมจะพัฒนาให้ดีกว่าเดิม และที่ผ่านมาก็แก้ไขสถานการณ์ได้ทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีนั่นเองครับ ถ้ารักกันจริงเจ้าภาพจะจ้างเราจริงๆ ไม่ได้วันนี้เผินก็เลื่อนไปใส่วันอื่น หรือว่าจ้างเป็นวันหน้านะไม่ได้ปีนี้เผินก็จ้างเป็นปีหน้าขอบพระคุณที่รักเรา ชื่นชอบในผลงานของเรา เรารักแฟนคลับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับ พร้อมตอบแทนด้วยผลงานการแสดงด้านหน้าเวที ที่แฟนๆให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมา น้อมรับทุกคำติชมนั่นเองครับ ผิดพลาดก็แก้ไข แก้ไขให้ข้อบกพร่องน้อยที่สุด อันนี้คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านบอสโจยมนินทร์นะครับ ได้โพสต์เอาไว้ในเรื่องของการรับงานต่างๆครับ และในเวลาต่อมาครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความอีกนะครับ บอกว่างานทุกงานถ้าเซ็นสัญญามัดจำปุ๊บเนี่ยก็จะลงคิวให้ปั๊บ และอยู่ในเว็บของสาวน้อย หรือว่าอยู่ในผังงานของสาวน้อยเลยนะครับ และมีเจ้าภาพหลายเจ้าภาพโทรมาจอง โทรมาล็อก แต่ไม่มัดจำเราจะไม่ลงคิว อ่าอันนี้ถูกต้องมากๆทุกคน ถ้าไม่มัดจำถ้าแบบอ่าปากเปล่าเนี่ยก็ไม่ควรจะลงคิวไว้ให้นะครับ เพราะที่ผ่านมาก็หลายคิวที่จองเอาไว้ พอถึงวันก็นู่นนั่นนี่นะครับ จนทำให้เราเสียโอกาสในการรับงานจากเจ้าภาพอื่น ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอมาหลายครั้งสำคัญมากคือมัดจำแล้วก็เซ็นสัญญาแล้วจะไม่มีการรับงานอื่นอีกแน่นอนนะครับ นี่คือข้อความที่บอสโจได้โพสต์เอาไว้ แล้วก็ในเวลาต่อมาเองพ่อโจเองก็โพสต์คิวงานแบบรัวมากๆครับทุกคนเนาะตั้งแต่เดือนธันวาคมเลยครับ งานแน่นมากๆ โอ้โห ทุกคนอันนี้คือเดือนธันวาคมนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูเลย นี่คือคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในเดือนธันวาคมนะครับ อ่ะ ต่อมาครับ เดือนธันวามกรา โอ้โห อันนี้ก็คือมกรา กุมภานะครับ มีนา โอ้โห เมษา คืองานเขาแน่นนะครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องบอกว่า คือมีคนเนี่ยโทรมาทุกวันนะครับ โทรมาจองคิวทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับงานหรือว่าอะไรต่างๆ วิมองว่าเขาเป๊ะอยู่แล้วนะครับสำหรับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้ามีสัญญาเขาถึงจะลงเป็นคิวงานให้ แต่ถ้าไม่มีสัญญาใครเลยจะไปลงคิวงานให้ถูกนะครับทุกคนนะก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแสดงอยู่ที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอ่าก็ส่งกำลังใจไปให้นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวกันแบบเต็มๆแล้วนะครับ ออกไปข้างนอกนี่คือแบบโอ้โหลมหนาวเย็นมากๆครับทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยครับทุกคนแล้วก็ล่าสุดครับทุกคนอ่าบอสโจโพสต์แล้วเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับงานบวงสรวงนะครับ ภาพยนตร์หอบฝันอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ครับ หลายคนถามมาหลายๆคนที่รอคอยเลิกงามย่ำดีแล้วนะครับ สำหรับโปรเจกต์หนังอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกับภาพยนตร์เรื่องหอบฝัน นี่นะครับหลายคนติดตามแล้วก็อยากสนับสนุนนะครับหนังเรื่องหอบฝันนะครับบวงสรวงวันที่ยี่สิบสอง สองสองเลยนะครับยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ เราบวงสรวงที่ไหนครับ จัดขึ้นที่อาณาจักร สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับบวงสรวงอยู่นี่แล้วก็อยู่ท้ายถ้ำแถวบริเวณบริเวณนี่นะครับถ่ายทำในช่วงนี้แหละครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ครับในช่วงนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูเป็นคิวเป็นคิวไป นะครับนาทีท้ายเสร็จก็คือ บ่เกินเดือนมกราคม นะครับถ่ายหลายคิวอยู่ครับ หนังเรื่องหอบฝัน นะครับแล้วก็ผู้กำกับคือใครบ้านี้ผู้กำกับนั่นก็คือคุณแบงค์ทองทุ่งนะครับ ร่วมกันกับผมนี่แหละครับนี่ผู้กำกับ นะครับคุณแบงค์ทองทุ่งนะครับซึ่งเพิ่นเคยมาเฮ็ด สำหรับ เรื่องซีรีส์ของสาวน้อยเพชรแพงแต่ว่ามันเป็นคนละโปรเจกต์นะครับเป็นคนละกล้องอันนี้คือภาพยนตร์เลยนะครับทีมงาน production ใหญ่ นะครับซึ่งคุณแบงค์ทองทุ่งนี่ก็เคยทักมา ทักมาแบบว่าอยากเป็นผู้กำกับค่ายอ้อวันนี้ครับเราอยากเขียนอ่อนค่ายอ้อวันนี้ตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่แต่ขอแรงสนับสนุนจากพี่จากน้องแล้วก็ราคาเราเคาะแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
โอ้โห ทุกคนราคาถูกมา
ราคาของหนึ่ง user เราจะใช้ในกลุ่ม
ก กลุ่มปิดนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคน กลุ่มปิดสาวน้อยหอบฝัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทถูกมาก ๆ เลยครับทุกคนเตรียม support เนาะบอสโจก็ได้ออกมาแจ้งเตือนแล้วเมื่อสักครู่นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นี้บวงสรวงนะครับที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหนังเกี่ยวกับชีวิตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าติดตามมากๆครับทุกคนเนาะโอ้โหรอชมรอเชียร์เลยคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับ